10 ข้อควรรู้การรักษาหรือการติดเชื้อการควบคุม HIV ฟังโปรบีเลยค่ะ ข้อแรกการรักษา HIV เนี่ยคืออะไร การรักษาปัจจุบันนี้ก็คือการทานยาต้านไวรัสเป็นประจำทุกวันตรงเวลานั่นเอง นี่คือการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อควบคุมไวรัส HIV ไม่ให้แตกตัวเพิ่มขึ้น ข้อที่ 2 ที่ต้องรู้ก็คือ durably undetectable เนี่ยนะตรวจไม่เจอถาวรเนี่ยคืออะไร การที่จำนวนไวรัสเนี่ยมันมีจำนวนต่ำมาก ต่ำจนการตรวจแบบมาตรฐานในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยไม่พบเชื้อ ต่ำมาถึงที่เขาเรียกว่า undetectable เขาบอกว่ามันควรจะ undetectable ต่อเนื่องไปอีก 6 เดือน มันก็จะเรียกว่า durably undetectable คือแบบถาวรเลย ข้อ 3 ที่ควรรู้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดถึง undetectable นี่แล้วนะ เป็นแบบถาวรเลยนะ ไวรัส HIV เนี่ยแปลว่ามันไม่มีในตัวเราแล้วหรอ เขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าตรวจไม่พบเชื้อ แต่ HIV เนี่ยก็ยังอยู่ในร่างกายของคุณ ไวรัสนี้จะนอนจำศีลอยู่เงียบๆ อยู่ในเซลล์เล็กๆของร่างกายของเราเนี่ย ข้อ 4 ที่ควรจะรู้นะ ถ้าตรวจไม่พบเชื้อไวรัสแล้วเนี่ย มันจะดีต่อผู้รักของคุณยังไง ขยันกินยานะ มีวินัยทานยาตรงเวลาทุกวันนะ จนไม่พบเชื้อถาวร เขาก็บอกว่าโห จะไม่มีความเสี่ยงที่จะส่งผ่านเชื้อเลยแหละ คู่ของคุณเนี่ยจะปลอดภัยเลย ข้อ 5 ที่ควรรู้ก็คือ ทานยาต้านไวรัสไปนานเท่าไหร่เนี่ย คู่นอนถึงไม่เสี่ยงรับเชื้อ เขาบอกว่ายาวนานประมาณ 7-12 เดือนเนี่ยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าไม่พบเชื้อแบบถาวร ซึ่งจะปลอดภัยกับคู่ของคุณแล้วก็ปลอดภัยกับตัวคุณด้วย ตัวคุณก็จะไม่เป็น aids นะ แล้วคู่ของคุณเนี่ยก็จะไม่ได้รับเชื้อ HIV จากคุณเลย ข้อที่ 6 ที่ควรจะรู้ ถ้าหยุดทานยาต้านล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดการที่คุณหยุดยาไป เพราะคุณขี้เกียจเอยหรือเห็นว่าสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็เอยเนี่ยนะ ปรากฏว่าพอคุณหยุดไปนะ แล้วเริ่มมีไวรัสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ พอคุณกลับไปทานยาต้านใหม่เนี่ยนะ มันจะทำให้ยาเดิมเนี่ยทานไม่ได้ผลแล้ว มันจะดื้อยา ข้อ 7 นะ พอ viral load ของคุณเนี่ยอยู่ต่ำขนาด undetectable แล้วเนี่ยนะคะ ต้องตรวจดูบ่อยแค่ไหนว่ามันยัง undetectable อยู่หรือเปล่า เขาบอกเลยว่าให้ตรวจเนี่ยทุกๆ 3-4 เดือน 3-4 เดือนก็ควรจะไปตรวจสักครั้งหนึ่ง ข้อ 8 ที่ควรจะรู้นะคะ viral load ที่เรียกว่า blip คืออะไร viral load ที่ blip เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าคุณทานยาต้านนะ นานๆทีแล้วก็แป๊บๆนะเขาบอกจำนวน virus เนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมาเลยเขต undetectable ขึ้นมาเหมือนกัน มันจะแบบเลยเกิน 40 ตัวมาเหมือนกัน แต่ร่างกายเนี่ยก็ปกติดี แล้วก็เขาก็ถือว่าเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ปกติเช่นเดียวกัน ข้อที่ 9 เนี่ย ถ้าเกิดคู่รักของคุณน่ะเขายังเป็นเลือดลบอยู่ แล้วเราจะบอกยังไงดี เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารักกันนะ แล้วเราเป็นห่วงเขานะคะ เราก็ควรจะต้องบอกเขาแหละ คือมันมีความเสี่ยงที่เขาจะติดเชื้อจากเราได้ ก็แนะนำว่าถ้ารักกันจะอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็คุยกันนะคะชวนกันไปพบแพทย์ได้ ข้อที่ 10 ที่ควรรู้นะคะ ก็คือรับยาต้าน virus มาตลอดเนี่ยนะ แล้วยังต้องป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอีกหรือเปล่า การทานยาต้าน virus ไม่ว่าจะเป็น pep หรือ prep มันป้องกันแค่ HIV เท่านั้น เพราะนั้นทุกครั้งที่คุณมีเพศสัมพันธ์ก็ยังต้องป้องกันโดยสวมถุงยางอนามัยเช่นเดิมนะคะ และบีก็มีตัวช่วย บีก็มีตัวช่วยนะคะ บีมีนี่เลยสารอาหารคุณภาพสูงแบบเจลนะ สารอาหารนี้นะ อุดมไปด้วยสารสกัดที่ชื่อว่าฟูคอยแดน จะเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่ม CD4 นะบำรุงตับบำรุงไตนะคะ แล้วก็ต้านมะเร็งด้วย ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe นะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรก็เขียนมาถามบีได้เลยตามนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย